บทสวดพระคาถาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูวัดสะแก พระคาถานี้ถ้าใครเจริญภาวนาสวดบ่อยๆ ก็จะทำให้ร้ายกลายเป็นดี ดีอยู่แล้วก็ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีก เป็นพระคาถาครอบจักรวาล เป็นเมตตามหานิยม ปัดเป่าภัยอันตราย ทั้งหลายทั้งปวง ก่อนสวดให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อะหังวันทามิ ทุระโต อะหังวันทามิ ธาตุ